สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาตำส้มตำกันนะคะ แต่ว่าไม่ใช้มะละกอนะคะ มีบักหุงจ้ะ เอาอันนี้แก้ขัดไปก่อน เอานี้แก้ขัดไปก่อนนะคะ หัวไชเท้าจ้ะ เดี๋ยวเรามาตำกันเลยจ้ะ บักพริกจ้ะ ตำที่แรกก็ตำบักพริกให้มันแห้ง ให้มันแตกก่อน อุ้ย ทำไมเราพูดอีสานเนี่ย เดี๋ยวเด้อ หลงเว้าลาว ตำเอาบักพริกใส่นะคะ เอาหมักพริกนะคะ เอาพริกนะคะ เอาพริกใส่ แล้วแต่ชอบความเผ็ดความไม่เผ็ดนะคะ ของแม่นกชอบเผ็ดค่ะ ตำพริกให้ละเอียดก่อน แก้ขัดไปก่อน ทีแรกเราก็จะปรุงก่อนจ้ะ ปรุง ตำพริกให้ละเอียดก่อน เรามากิน คนญี่ปุ่นเขาจะกินข้าวเขาจะบอก อิตาดากิมัส ก็คือขอบคุณที่มีข้าวให้กินค่ะ อย่างเงี้ยนะคะ มาพี่น้อง ข้าวเที่ยง กินข้าวเที่ยงนำกัน อุ้ย แซ่บมันก็ใส่ได้อยู่ค่ะ ใช้ได้อยู่ค่ะ แก้ขัดไปก่อน ร้านสโตร์ ร้านไทย เขาเปิดแล้วค่ะ เขาเปิดแล้ว แต่ว่าไม่มีคนพาไป เพราะว่าถ้าจะนั่งรถไฟไปต้องนั่งอีกตั้งหกสถานี ไข่ต้ม ไข่ต้มก็มี ไข่ต้มก็มีค่ะ นั่งรถไฟไปตั้งห้าหกสถานี กว่าจะได้กิน หายหิวก่อนจ้ะ แก้ขัดไปก่อนค่ะ หอมปลาแดก หอมปลาแดกนี่ค่ะ แซ่บอยู่ค่ะ แซ่บ แซ่บเพื่อน คลิปนี้เดี๋ยว <laughs> พูดอีสานเลยนะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าแม่นกจะพาทำอะไรกินอร่อยๆอีกนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ มาจ้าเน่。